นี่ก็เยอะโอ้
ซึ่งเอาไม่ไปเออ
ไปไหนอ่ะ
ไปกับเรา
ไม่นะวะ เอาเวอร์มาไม่มีเวอร์
เราวนมาถึงนะ แต่นี่
จัดการเองเหรอ
พี่มึงเยอะว่า
มัน นี่มันอัปเดตไหมไหนนะ ไหนครับ เห็นไหม
ไหน พอพี่แม่เป็น
ไม่เป็นนะ
ดีครับเธอ ไอ้หน้าหวานใครวะ
อายุแข่งร้อนบัวลอย <laughs> บัวลอย
มีแฟนข้างล่างนี่ตรงยังอ่ะ
นี่ทุกแบบ ทำไมไม่เคยเห็นผีใส่เสื้อตัวนี้
ไม่เคยเห็น
นี่เคยเห็นเลยไหนวะเหรอ
เออไม่ขอใส่เดี๋ยวอะ ตัวหรือว่า
เคยไม่เคยเห็นเราตุ
ตาตู้ของเขา แต่ดังถือเช็ดนอนดังตาตู้
ไปตังไม่ว่า
ตังว่าตาตู้
ตั้งไว้เลย
ตังว่าหูกลาง
ตังเลยว่าตาตู้อ่ะ
สตางค์ที่มีนามว่า
เป็ด
โอ้
เรงนะแบบนี้
no.
ตั้งรูปทีมรูปเออ
ลองดูเป็ดป่ะ
นี่ใครนี่ปุ่มแล้วมั้งนี่ทอดเลยนะ
เออตั้งรูปเป็ดว่าก็ได้
รู้วะ
เป็ด
แต่กับเธอคนนั้นฉัน
ไปเลย
เดี๋ยว
โอ้ย 18เลยนี่ โอ้ยได้แล้ว ไปเลย มาตั้งไปเลยเร็ว
ดูหน่อยนะอย่าพี่แป้ง
จำผีได้ไหมครับเพิ่งมาดูครั้งแรกแต่จำผีได้มาเลยครั้งแรก เบื่อ
ไม่อยากเล่นเหรอ เขาอืด เขาอืดจะตายเหรอ
ถ้าย่อคือรักถ้าไม่ย่อคือไม่รัก
โอเคก็ย่อเลยกันนะ ย่อเยอะๆแต่อย่า
เข้าไปต่างคืนนะคืนนี้อ้อยรุ้งนะ ทำไรกับอะไรกัน เร่งขึ้นนะ
โอ้ยไม่เอาวันนี้เปลี่ยน
อะไรอะ
นี่รู้ไปนี่
เนี่ย
ลูกเป็ด
เอาลูกนี่เลยนะ เป็นการ์ตูน
อะไรร้านนี่พี่เกมตั้งอะไรนี่บูโน่ใส่แล้วคืนนี่ นี่อยู่นี่หรอ มีเรื่องเหรอ
ชอบ FC จากมทรสงขลาครับ ไม่ลง TikTok
ไม่ลง ขอไล่กันได้ไหม
นี่ อย่าพูดมา เจ็บปลอม
ตั้งว่าสตุ้มแปง
เบนดิ่งมั่งเป็ดมั่งอยู่
เงี้ยคนที่เลยก็ให้ตั้งบุตรเก้ากลอง
ไม่รู้อะไรโทรศัพท์
ลองใจ ได้เลย
ไป ราคาดีที่ไม่ซอกแซกเป็นชาติตาย
ตีดาวดีเม็ก
ดีไหม
รับส่งแต่เด้ง พาณิชย์
ดีเมกอันชื่อกลางๆหรอเปล่า
ฮะ
ดีเมกอันตะกี้ชื่อกลางๆหรอเปล่า
ฮะ
สกินหรือว่าสกินหน่อย
จะกินไว้หรอ
น้องบู
อืม
อืม
ฮะ
มันไม่หรอ
ลูกใหญ่เร็ว
เออทำไรเล่า เออขอตัวขอตัว
ถ้าคุณว่างนี่ยังราคาดีพี่ไม่ซอกแซก
ไปไปไป
พี่จะเก็บตังค์ไปดาวดีเม็ก
รับส่งเดเด
แต่แดง พาณิชย์
พาลิ
ไปใส่มันกันนะ
ติดแล้วปั๊บปานี่ตีลุง
ยัง
อ๋อเรียกมาโอนเร็วเปิดรีโทษไอ้นี่
พี่แป้งเหรอ
ไอ้นี่เชียบ
พี่แป้งเหรอ
มันได้ทิ้งกับพี่แบบตึกเรียนร้อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้ายใช่ไหม
มันตึงกับบันทึกเลย
บันทึกเป็นว่าบันทึก
บันทึกเฉย
บันทึกตาย
บันทึกแล้วก็โอ้ได้เลยใช่ไหมนี่ โอ้ได้เลยไหมนี่
เอาเลย เป็นมันเรียน
เอา ไม่อ่านฮุกเด็ก ไม่อ่าน มา
พอดีอ่ะเงิน
ๆอาบน้ำ ได้เร็ว ก็รับของเอา
ดีครับดีครับ
เป็นคนจังหวัดอะไรเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์
เจงไม่เจง
ดีครับดีครับ
แต่ฟันอยู่
ขอบคุณครับ
เด้
ขวัญใจกี่หลวงน่ารักจังอีกสักหนึ่ง แล้วเร่งใส่
พอรอสาวนี้
ดีครับคนสวย ไม่สวยดีครับได้ไหม
เขาแล้วเศร้าๆทีนั่นนะ
ให้เลยดาวนี่ลิขสิทธิ์
กูบ้าไอ้เนี่ยมึง
สองคนนี้ใครกินเก่งกว่ากัน
จริงมากเลย
กินเหมือนกันด้วย ใส่มันนี้จิบได้ไหม
ได้
โจรเนี่ย
ไม่เอารถพังไหม ขอบคุณครับผมอยู่แถวไหนกัน
ที่ก็เพื่อยอดเรียนยอดเรียนเออยอดเรียน
อยู่ วอคอสุระ พี่ก็น่ารักเกินขอบคุณครับผม อะไรอ่ะ กินไร อะไรกันเลยเว้น
กินไรอะไรให้อร่อยมีแนะนำ ไหม อร่อยทุกอย่างที่เป็นขนม
ที่เป็นขนมหวานอร่อยทุกอย่าง
ไปเลย ไปไปไปเออ
ผ่านรอด
ไม่โจทย์ใน
ผ่านรอดไม่จอดไหน สวยจังขอบคุณครับ เออแล้ว ไอ้เหี้ยหัวนี่ไปไหนนี่แต่กูชิดไกลแล้วนี่ครับ
มึงจี้เพื่อ
ยัง หัวกู
เออครับ ครับ
อย่าที่จอดแล้วตะอย่า ชิบหายเลย
คิดกันดิ
ชีดก็ไปแล้วอย่ากัน
หนูงงว่าไปเนาะ
ไม่รู้มันไปไหน เอ้ามึงไปไหนเนี่ยกัน
ดูในเครื่องสมอง สวัสดีครับใครอ่ะ เสื้อผ้ามั่วจริงมันมั่วตัวไหม เคยวะ มันจับชื่อกัน
ไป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 
แต่มึงตั้งชื่อโฟกัสกันละ
เธอใส่ยางเคยพ่อไอ้ไว้ไหม
เรา อยู่ไปป้องกันป้องกัน
แล้วเธออะไรวะเธอก็ไปอาบน้ำ
ไปกินโรตีไหม กินทุกวันหน้าบ้านนั่นแหละ
แล้วนี่ใส่ย่างเลยวะ ลุกเลย
เสียงว่า
ไปเปล่าไข่อยู่
ไป เดี๋ยว แล้วของเราพวกในข้อก่อน
ครับ
ครับครับจ้า
สวัสดีองุ่น
ใช่ยังไม่มี
จิกเลยไปไหนเร็วอ่ะ
ตัวมันทั่วเลย โอ้แต่ที่ได้ขอบตี
เอาไปแล้ว อย่า
โอ้เจ้า ไม่ไปเร็ว
ไม่รู้บ้าง พอไหม
ไม่มี แต่มันก็ได้วะ
โอ้คนเหลือ17เลยไปตั้ง
เออมันแหลกแบบนั้นเลย
ไปเที่ยวเหรอ ยังกินวะ ชีวิตติดพ่วง
มีออกมีรถอะอันไม่ที่เพิ่งซื้อหน้ารถ ไปเอา
ยืมก่อนได้ไหม
เอากุญแจรถเก๋งกัน
ห้องพี่ก็ไม่ได้เก็บ
แต่พี่ยังไม่รู้กุญแจรถเก๋งกันอยู่ไหม เรามาแล้วหนาผมมันรก
อ๋อ
ไม่รู้กุญแจรถเก๋งก็ไม่รู้อยู่ไหน
มันก็น่าจะมาแก้
ไอ้ตั้งเอาเสื้อหนูไหม
มา
ไม่ ค่ะ
โอ้ยอย่า
โอ๊ยไอ้นี่ติดวะ
ไม่แล้ว เออ ประมาณนี้
เอาอุ่นแก้วมานะ
เธอเจ๊ห้องไหมอ่ะ อ๋อได้เอาทีก็มีลืม
อย่างนี้
เธอจำไม่ได้เธอเจ๊รถเก๋งอยู่ไหน โอ้ กุญแจรถเก๋งไหนอยู่ไหน อ๋อใช่รู้สึก ว่าเดี๋ยวใส่ยังเดี๋ยวสตาร์ทน้อยเดี๋ยวสตาร์ทใส่
ไม่รู้
เนี่ยเราให้ไหม
แต่ว่าไม่อยากเราเร็วไปได้ไหม
โอ้
อันนาเดี๋ยวเอาไปรถอาการเราไปเป้งมาเติ้ล
อยู่ไหนนะ
อีตั้งโรยสู้ตอนนั้นนะ ห้ากัน
พี่มันเจ๊เดี๋ยวเก่ง
โอ้ยมีตั้งหรอ ยกลงก็เลยที่ จะได้คืนในก็ไปโอนให้บ้าง
เอา ให้ได้เอาไว้เลยยังตัวได้ที่ ไม่เลยที่นะ ทำแล้วก็ กำลังไอ้นั่น อันล่างไอ้ตุ้งแดง
ไปเลยที่รถอ้อนมา ตอนนี้รถเนาะแต่เพิ่งไปเดี๋ยว
ตั้งเดียวไปกินข้าวต้ม ข้าวต้มไหนวะเลย
ไปได้บ้านก็รอ
บ้านเนาะ มันเนาะ
ได้แล้วเนาะ
ฮ่าปิดแล้ว
สวัสดีค่ะ
อ่อนล้าเต็มท
Hello
ี
สวัสดีค่ะ
พี่เอกลักษณ์สวัสดีค่ะ
ฮะ
พี่นุ่นสวัสดีค่ะ
มาดาม Hi ไม่เธอฉันขอเธอแบบนี้
พี่นุ่นเอาพี่นิวไปไหนแล้วอ่ะ
No I know
พี่นิว อืม
Sister
พี่นิวมาช่วยไปแล้วอะ
Sister My name is B May B May Today I know ใครวะ Yes B May โอเค My name is Fries French Fry Fries Twin Twin เจ้าเฟน
พี่เอ็มยูง่วงแล้วเหรอขอบคุณพี่เอ็มยูค่ะใจนะ จะมาง่วงอะไรตอนนี้ฮะ ขอแค่15ทีเองแล้วก็ไปนอนได้หึมันยังไง มันต้องมีข้อแม้ตลอดเลยหึ มันยังไงคะ เอ้ยขอบคุณนะ
แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย
เวลาคืออุ๊ย
เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกลางดอย
พี่พงษ์หนูมีแข่งพีเควันนี้นะคะพี่พงษ์นะแวะเข้ามาหาหนูได้นะคะ พี่เอ็มเคไม่ต้อง